อันนี้เป็นโครงการ สอนทำ ปุ๋ยหมักครับ จากมอฟาร์อีสเทอร์น
อันนี้อันนี้ มันก้อนเลยอ่ะนี่คือใส่หมูเจียนใบหมู นั่นแหละที่ใส่ใบหมูจ้ะ
อ้าวไปอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่า
ถุงไหนดีเอาไปเลยเนอะ
ใบ
ถุงไหนที่ใช้ได้เอาเก็บไปค่ะ
พี่ระวังครับเดี๋ยวไปที่หลัง
จำได้เหมือนกัน
ขอเปิดน้ำให้หน่อยนะครับ น้ำน้ำเปิดน้ำ ถึงถึงไหมครับพี่ระวังถึงไหมถึงเนาะ
หมดแล้วค่ะ เอามาแล้วค่ะ เอามาแล้วค่ะ นิวเป็นคนถือมาเองกับคุณลุงค่ะ ถุงดำเอามาหมดแล้วค่ะ
เอา
ครับ ครับ เปิดแล้วเออเปิดต้องเปิดไง
ก็หัวแล้วค่ะ
อ๋อ
หมุนหมุนครับหมุน
จานจับ
หมุนหมุนไปครับหมุนไป
โอเค
เคเดี๋ยวจ้ะ
ฮะเดี๋ยวผมจะผมผมหัวเตรียม อ่า
จานขอล้างนิดนึง
กระดาษถือสายยางไว้
โอเค
เอาปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อนให้ครูเท
เอาไม่เป็นไรเติมน้ำก่อนครับ
อ่า
เติมน้ำเต็มเลยครับ
ใครนะ
เติมเลยเลย
อ่า ต้อมต้อมเข้ามาหน่อยนะคะ
อ่ามาด้านนี้ได้เลยค่ะ
ต้อมต้อมมาหน่อยค่ะ เดี๋ยววิทยากรจะอธิบายวิธีผสมแล้วนะคะ ผสมสูตรค่ะ
ใครร้อนก็มาอยู่ในร่มด้านนี้ได้ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ มีมดแดง
ไปทางนี้ก็ได้ หรือว่าเข้ามาข้างในนี้นะคะ
มด
มาอยู่ละอยู่ลงลงได้ค่ะ
เขาไปอยู่ในโฮงแม่ไปอยู่ในโฮง
มาอยู่อาในโรงเรือนนี่โอเคค่ะมาค่ะ
อ่าโอเคแล้วพอแล้วครับเนาะ ประมาณสิบลิตรเนาะ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำ ปุ๋ยหมักจากเศษเชื้อมวล ใบไม้เศษหญ้าขยะเหลือทิ้งในครัวเรือนที่มันเน่าเนาะ
ไม้เศษหญ้า ค่ะ
นะครับตามสูตรที่ผมบรรยายตะกี้เนาะว่าการทำปุ๋ยหมัก จากชีวมวลใบไม้เศษหญ้า
อืม
วัสดุที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับถ้าทำกองขนาดหนึ่งตัน
มีเศษ เศษผักเศษ
เอ่อ เศษใบไม้เจ็ดร้อย
ใบไม้แห้งใบไม้
โอเคถูกต้องอย่างที่สอง
อ่า
ขี้วัว
สาม
สามร้อย
สามร้อยอย่างที่สาม
เอ่อพอดอ
หัวเชื้อซูเปอร์พอดอหนึ่งหนึ่งซอง
หนึ่งซอง
สองอย่างละซอง
แล้วก็กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
ขวด
ประมาณหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรเนาะนะครับหัวเชื้อก่อนใช้ต้องไปทำอย่างก่อนครับ
ผสมนำ
ผสม้น้ำสิบลิตรเนาะอ่าแกะให้หน่อยครับผสมให้ด้วย ปรับสภาพให้มันตื่นก่อนเนาะให้มันตื่นก่อน ครับ แต่ว่า หัวเชื้อเนี่ยแนะนำให้ใช้กับการทำปุ๋ยหมักกองขนาดหนึ่งตันเนาะแต่ว่าวันนี้ใบไม้เรามันมีแค่ประมาณร้อยหกสิบห้ากิโล ผมกะดูนะประมาณแค่ร้อยหกสิบห้ากิโลเพราะฉะนั้น
จานมีนู่นอีก
ขี้วัวที่เราจะใช้น่ะมันใช้แค่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโล ที่ผมเตรียมมาน่ะมันเจ็ดสิบห้ากิโลพอดีเนอะนั่นนะฮะ
ค่ะค่ะ
หกกระสอบแล้วนะเจ็ดสิบห้ากิโลเนาะ
เจ็ดสิบห้ากิโล
กระสอบละสิบสองกิโลสิบสองหกเจ็ดสิบสองขาดไปสามกิโลไม่เป็นไรเนาะหยวนๆไปนะครับใบไม้เนี่ย กองมันแค่ได้แค่หนึ่งในสี่ก็คือประมาณอ่าร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับถ้าขนาดหนึ่งตันเออถ้าเจ็ดร้อยกิโลเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
มันจะกว้างประมาณสองเมตรยาวสามเมตรสูงประมาณเนี่ยคือเจ็ดร้อยกิโลแต่ของเรามัน
ค่ะ
ย่อส่วนนะวันนี้ย่อส่วนนะครับ
ของเรามันสองเมตรกับหนึ่งเมตรเราย่อส่วนลงมาครึ่งหนึ่ง
อ่าย่อส่วน อันนี้ย่อส่วน หมดเลยครับ ใส่ไปเลยครับแล้วก็คนนิดหน่อย คนนิดหน่อยอ่า โอเค ครับ วิธีที่จะเขาทำเขาจะทำเนี่ยเขาทำทำแบบพวกเขารวมกันเนาะ บ่ต้องมากองเป็นชั้นละเพราะว่า อ่าถ้าพวกเขารวมกันมันจะง่ายนะครับที่ว่ากองเป็นชั้นส่วนใหญ่จะใช้กับฟางข้าวที่ยาวๆที่ว่ามันผสมกันมาได้อะมันผสมกันยากเนาะแต่พอดีใบไม้เรามันเป็นใบไม้เศษเล็กอยู่ละเขาบอกต้องมากองเป็นชั้นละเขาใจวัสดุต่างๆทั้งสี่อย่างเนี่ย เอามาผสมแล้วก็ คนคนรวมกันแล้วก็ปรับความชื้นด้วยน้ำให้มีความชื้นประมาณนี้ครับเนี่ยความชื้นที่เหมาะสม
โหเลย โหเลย
นะความชื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอย่างเงี้ยแห้งจุลินทรีย์มาเข้าไปย่อยเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากผสมเราก็จะมีการเติมน้ำให้มีความชื้นประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นกอง ให้มันมีความสูงประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเซนหรือว่าถึงหนึ่งเมตรก็ได้นะครับแล้วก็กว้างประมาณหนึ่งเมตรก็ได้เนาะ จากนั้นก็คลุมกองด้วยพลาสติกถ้าเป็นหน้าฝนเนาะพลาสติกเตรียมมาให้ละแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็คลุมสแลนทิ้งไว้ นะครับ
อันเราเรากระจายกองออกก่อนแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ข้างหน้าจะได้ผสมง่าย
ใช่ใช่อ่าจากนั้น เอาใส่เลยครับขี้วัวผสมใบไม้ห
เอาเลยเตะขี้วัวเลย
ัวเชื้อครับมา
จิตอาสาครับจิตอาสา
อ่าช่วยกันเลย
จะระวังมด
ขี้งัวผมนี่เป็นขี้วัวที่บดแล้วเนอะครับบดแล้วครับ
โอ้อย่างดีเลย
พอดีผมต้องการให้มันละเอียดเนาะต้องการให้มันไปย่อยไปไม่ได้เร็วถ้ามันเป็นก้อนเนี่ย
อืม
อ่ามันจะ อ่ากินอาหารได้ช้าเนาะจุลินทรีย์
ย่อยอย่างดีเลย
น่าจะ
นี่ย่อส่วนเนาะอันนี้ทำแค่หนึ่งในสี่นะ <laughs> ถ้าเป็นแบบเต็มๆนี่จะ
กองเบลเลอร์
จะจะสูงประมาณเมตร กว้างประมาณสามเมตร ยาวสามเมตรกว้างสองเมตร เอาเลยหลังจากนั้น ลืมไปลืมใส่กากน้ำตาลเนาะ เป็นตัวเร่งให้จุลินทรีย์มันทำงานได้เร็วขึ้น
เลยเหรอจ๊ะ
มันกินอาหารเนาะ อ่าไม่ต้องคนแล้วครับเทใส่นี่เลย
แม่ไม่นะ
อ่าโบแล้วก็ลดลดเลยครับ
ชื่อนะ เออไปราดบนนี้เลยไปวางบนนี้เลย
อ่าตรงนั้นเออตรงนั้นแหละครับ
ปอปอก่อน
ไม่เป็นไรอ่า
ราดมาเลยราดราดมาบน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวตอนผสมแล้วมันจะเดี๋ยวมันจะคลุกเคล้ากันเองครับเดี๋ยวมันไปกับน้ำเองครับเดี๋ยวมันก็จะกระจายกับน้ำที่เรา
ตอนนี้ตอนนี้บัวไม่มีฝักครับ
ครับ
ว่าหนุ่มอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ตอนเราผสมอ่ะมันจะใช้น้ำลดอยู่ละมันจะกระจายไปด้วยกัน
ใส่ไปเลยป้ากระดาษสาดสาดไปเลย
ครับ
กล้องแกล้งกะ
ครับ
อาจารย์เดี๋ยว ขบวนการต่อไปเดี๋ยวพี่กับลูกน้องจะผสมกระปองเอง
อ๋อโอเค
เพราะเดี๋ยวไม่มีเวลากันเดี๋ยวแม่แม่จะเลอะ
อ๋อ ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราไปผสมดินต่อ
โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวรดน้ำ
อันนี้ใส่
เดี๋ยวเราไปผสมดินกันต่อ
น้ำมันหอม
โอเคขั้นตอนนี้แค่นี้นะครับ
ครับขั้นตอนแค่นี้เดี๋ยวจะมาต่อ
เพราะว่าถ้ามาต่อ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้นี่ไม่ได้หรอกแรงงานพวกเราเดี๋ยวเลอะเทอะกันหมด ไม่ได้เตรียมชุดมา